ทุกคน ที่ โรงเรียนเราอ่ะมีไอ้คนที่ชอบตีคนอื่นนะ ที่ชื่อว่าเมย่า คนที่ชอบตีคนอื่นที่ชื่อว่าเมย่า เราอะ มาตีเรากับเพื่อนเราที่ชื่อว่าเค้กสแตม แล้ววันเนี้ยมาตี คนที่เรียกที่เราชอบเรียกว่าพี่แฝด ก็คือพี่วีนัสพี่ลิซ่า หรือเปล่าก็ไม่รู้อะตีสองคนหรือตีหนึ่งคนไม่รู้ แต่เมียตีต่อยหน้าอกพี่วีนัสแล้ว ไม่พี่วีนัสไม่ได้อายุเยอะกว่าเรานะแต่เราชอบเรียกว่าพี่พี่วีนัสอะ เกือบร้องไห้พี่ลิซ่าบอกเรา แล้วเราก็เกลียดมันมากเลย ชอบตีคนชาวบ้านไปเรื่อยไปเถอะ เมื่อวานก็เกิดเรื่องแล้วบอกครู ฟ้องครูบอกว่าเราเป็นตัวก่อเหตุ เมื่อวาน ว่าเราเป็นตัวก่อเหตุทั้งที่เรากับเพื่อนเราที่ชื่อว่าเค้กยังไม่ได้เป็นตัวก่อเหตุนะเมื่อวานเพื่อนเราที่ชื่อว่าสแตมอะไม่ได้อยู่ไม่ได้รักเราเว้ย แล้วก็บอกว่าเราโยนรองเท้าสแตม เราไม่ได้โยน แล้วอยู่ดีเขาก็มาเอาคืนเรา ทั้งกับเค้กเรายังไม่ได้ทำอะไรให้เลยอะ ดูดิดูนิสัยมัน ใครว่านิสัยมันดีบ้าง แล้วก็ และแล้วพอเขาไปที่ห้องอนุบาลใช่ไหมแล้วก็ไปตาม แล้วเขาก็ตบหน้าเรา แล้วก็ ที่ชื่อว่าเมียนะตบหน้าเราไปเนี้ยแล้วหน้าหงายเลยโอ้โหชุบ แล้วก็แล้วก็สแตมก็มาซ้ำเรา แล้วเมียตีเพื่อนเราที่ชื่อว่าเค้กกับสแตม ตีทำไมอ่ะ ขอถามก่อน เขาเขาชอบตีเรามากเลย เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่ปสามเขาชอบตีเราแล้วอ่ะ ตอนปสองก็ไม่ค่อยตีนะ เรื่องมัน แล้วเราก็เลยไปบอกพ่อผู้ชายให้พ่อผู้ชายจัดการให้ แล้วพ่อผู้ชายก็ด่าด่าดุแล้วก็เถียงกันไปมาอยู่ดีพี่ปหกก็เข้ามาเสือก เข้ามาล็อกคอสแตม พี่คนนั้นชื่อว่าไอ้บาสนี่แหละเขารัดคอเบาๆนะเขาไม่ได้รัดคอแรง แล้วสแตมก็บอกว่าอะไรอะไรแล้ว ไอ้บาสบอกว่า เอารองเท้าคนอื่นไปซ่อนหยัง แล้วเมย่าก็โดนพ่อผู้ชายรังแกแล้วก็ไปบอกพี่วิสพี่แฝดนะ บอกทำไมทั้งที่ตัวเองเป็นตัวก่อเรื่อง แล้วก็ไม่กินข้าวเที่ยงด้วย กินข้าวเที่ยงก็ไม่กิน อะไรของมันอะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบก็ขอโทษด้วย แต่ว่า มันจะ มันจะทำอะไร พอไปฟ้องครูแล้วครูเรียกมาคุย แต่ครูไม่ได้ตีแค่ถ่ายคลิปเฉยๆ ครูถ่ายคลิปวิดีโอ แล้ว ครูก็ แล้วก็เลยบอกว่า เมย่ากับสไตล์เป็นตัวก่อเหตุ เมย่าก็เลยมีคนเกลียด เยอะ เยอะๆเลย และตอนตอนเย็นอะตอนที่เราใกล้เลิกเรียนอะก็ก็มาไล่ตีเราอีก แล้วเพราะเราจะไปเอาคืนไงที่เขาทำพี่แฝดอะ เราเราก็เลยไปกวนตีนกับสแตมเค้กแล้วก็ก๊อป กับเพื่อนเรา ไปกวนตีน เอาเอาไม้กวาดมา เราไม้กวาดมาเป็นเอิม น้องชายอะ รู้จักไหม หรือเรียกว่า <laughs> เราก็ทำมาแล้วก็เอา เอาตรงที่ <laughs> นั่นอะแล้วเราก็ไปตีพื้นแปะแปะแปะ แล้วเพื่อนเราก็เอาไม้กวาดมาเป็นกีตาร์ <sighs> กวนตีนจนเมียพอเราล้มปุ๊บเมียก็มานั่งทับเรา แล้วก็บอกให้เพื่อนเด็กใหม่อะที่ชื่อว่าเนยอะ แม่ง บอกให้เนยจับคนอื่นเชี่ย ดูดิแม่งนิสัยไม่ดีเลยเฮียเอ้ย ทุกคนว่าเพื่อนนิสัยแบบเนี้ยควรมีไหม เราอยากให้มันลาออกมากเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายไม่ได้